สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ไม่ใช่คลิป random สิ พูดผิด พูดผิด คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ กับหัวข้อว่าที่แฟนของคุณบวกคำใบ้ที่เกี่ยวกับเขาคนนั้นนะ โอเค วันนี้มีลูกเต๋าสามลูกนะคะ มาให้เลือก กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่หนึ่งจะเป็นลูกเต๋าสีขาวนะคะ กองที่สองเป็นลูกเต๋าสีเหลือง และกองสุดท้ายเป็นลูกเต๋าสีแดงนะคะ กองที่สาม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าว่าที่แฟนของคุณ คนถัดไป คนในอนาคต จะมีลักษณะยังไง แล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับเขาคนนั้น โอเค มาเริ่มกับกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ขอเก็บอีกสองลูกก่อน กองที่หนึ่งลูกเต๋าสีขาว ขอดูลัคนาราศี ลัคนาราศีของเขาคนนั้น Nine of Wands The Wheel of Fortune เนาะ แล้วก็ Three of Wands ธาตุน้ำกับธาตุไฟ เอ๊ะ เป็นอะไรที่ ตรงกันข้ามกันเลยเนาะ ธาตุน้ำกับธาตุไฟ เอ่อ เขาอยู่ในลัคนาราศี ธาตุน้ำ หรือไม่ก็ธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำก็จะเป็นเมถุนตุล เอ้ย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนู อืม อืม ใช่ละ โอเค นี้ขอดูลักษณะของเขาคนนั้นหน่อย ลักษณะของว่าที่แฟนคุณกองที่หนึ่ง Judgment Magician Six of Swords Hangman เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมี talent เอ่อ ความสามารถพิเศษอะค่ะ มากกว่าความสามารถแบบปกติ เอ่อ หมายถึงว่าบางคน ทุกคนน่ะ ก็คือจะมีความสามารถตามที่ตัวเองได้เรียนรู้มาใช่ไหม แต่ความสามารถพิเศษ มันคืออะไรที่มันติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนหรือว่าไม่ต้องมีใครมาสอนอะไรอย่างเงี้ย เช่นบางคนเกิดมาวาดรูปเก่ง เป็นความสามารถพิเศษทางการวาดรูป หรือบางคนร้องเพลงเก่ง ร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสามารถพิเศษอะไรแบบนั้น ซึ่งเขามี แล้วก็มีหลากหลายด้วยนะ มีเยอะด้วยนะ เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ แล้วก็ดูเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม เป็นคนฉลาด ฉลาดแบบเหมือนศรีธนญชัยอะ ออกแนวนั้นนะคะ เอิ่ม เป็นคนมีความอดทนนะ มีความอดทนสูง เอาตัวรอดเก่ง ตัวรอดไปได้เรื่อยๆ เป็นคนที่ เหมือนจะแบบตรงไปตรงมาค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างชัดเจน ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ เอาใจใครหรือว่า สมมุติว่า ใครทำผิดหรือว่าทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้พูดว่าผิด แต่เขาก็ไม่ได้สนับสนุน คือคนคนนี้เขาจะมีวิธีพลิกแพลง อาจจะใช้วิธีกระแนะกระแหน ไม่พูดตรงๆ อืม อะไรแบบนั้นน่ะ ไม่พูด คือจะพูด ถ้าสมมุติจะพูดจะว่าอะไรใครอย่างเงี้ย เราไม่อยากเดือดร้อน ไม่อยากให้อีกคนนึงมาโกรธหรือมาอะไรเขาอย่างเงี้ย เขาอาจจะพูดแบบหน้ายิ้มยิ้ม แต่คำพูดของเขา มันจะแฝงไปด้วย การจิกกัด ซึ่งคนฟังเนี่ย ถ้าไม่ฉลาดหรือตามไม่ทัน ก็จะไม่รู้ว่าเขากำลังจิกกัดอยู่ อะไรแบบเนี้ย เขาจะเป็นคนแบบนี้ อืม <laughs> อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู ว่า รูปร่างหน้าตาเขา พูดถึงรูปร่างหน้าตาเขาก่อน ดูดีนะคะ คนเนี้ยดูดี หน้าตาดี หรือ รูปร่างดี บุคลิกดีก็ได้ เป็นคนมีเสน่ห์ทีเดียว เสน่ห์จากความฉลาด คารมคมคายอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะ Imprisonment or slavery Farm Medicine Man or Woman เขาอะตัวเขาอะน่าจะเป็นคนที่มีอดีตอะไรบางอย่างฝังใจ เช่นอาจจะเป็น คนที่เคยล้มเหลวในชีวิตครอบครัวในชีวิตคู่อะไรแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเขาเลิกลาแยกทางหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นเด็กกำพร้าอะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ มันเหมือนกับว่าเขามีอดีตบางอย่างที่มันฝังใจที่เขาลืมไม่ลง แล้วมันก็ยังติดตัวติดความรู้สึกเขาอยู่ตอนนี้ ลักษณะอย่างนั้นจะเป็นคนที่มีมีเรื่องราว มีสตอรี่บางอย่างเกิดขึ้นกับเขา แล้วก็ยังยังยึดติดอยู่กับจุดนั้น แต่เขาก็เป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเหลือเยียวยาจิตใจคนอื่นได้ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ บางคนอาจจะเป็น เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็น กู้ภัย เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อาชีพอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคน เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ อืม เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย จิตแพทย์ก็ยังได้เลย หรือบางคน เติบโตมาในฟาร์ม เติบโตมา พ่อแม่อาจจะเป็นชาวไร่ชาวนา ชาวสวน อาจจะมีสวนเป็นของตัวเอง หรือตัวเขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะมีชีวิตแบบสงบสุข มีไร่ มีสวน มีสัตว์ เลี้ยงสัตว์ อะไรเงี้ย ทำฟาร์ม หรือเขามีความคลุกคลีเกี่ยวข้องกับฟาร์ม เกี่ยวข้องกับสัตว์ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ อืม โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่หนึ่ง ไปต่อกับกองที่สองกันเลย กองที่สอง สีเหลืองนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดลัคนาราศีแล้วก็ลักษณะไปพร้อมๆกันทีเดียวเลยดีกว่า เปลี่ยนวิธีจากกองที่หนึ่ง เก้าเหรียญ สองถ้วย แปดดาบ สามดาบ Hangman Nine of Pentacles King of Swords Ace of Pentacles เออมาทุกธาตุเลย แต่จะเป็นเด่นๆนะคะ จะเป็นธาตุลมกับธาตุดิน เอ้าไม่มีธาตุไฟ ธาตุน้ำไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ เป็นธาตุลมกับธาตุดินนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุดินกันมังกรพฤษภ เอ่อ คนคนนี้ เด่นๆเลยนะ เป็นคน เป็นคนที่ น่าจะเพิ่งอกหักมาหรือเลิกลากับคนรักมา เจ็บปวด ยังมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ ในตอนที่เขาเจอคุณเนี่ย เขายังมีบาดแผลอยู่ เหมือนเป็นแผลสดด้วยนะ เขายังยึดติด เขายังยึดมั่น เหมือน คือเขาจะเจอคุณในตอนที่เขาโสดนั่นแหละ เขาโสด แต่ว่าเขายังไม่ลืม ไม่ลืมความเจ็บปวดจากรักครั้งเก่าอยู่ คนรักเก่าของเขาเคยทำให้เขาเจ็บปวด แล้วเขาก็เหมือนแบบ ถามว่า ถามว่าจะกลับไปไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เขาค่อนข้างจะแบบว่า เด็ดขาด คือ เลิกแล้วเลิกเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ยังอะไรอาวรณ์คนเก่าอยู่หรือเปล่า ยังแบบ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่ามาคบกับคุณแล้ว แล้วพอคนเก่ากลับมาแล้วเขาจะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัว เพราะว่าคนคนนี้จะลักษณะแบบ ใครที่ทำให้เจ็บคือ คือจบ ไม่เอาแล้ว ถ้าเลือกที่จะจบคือจบจริง แล้วก็ไม่มี second chance ไม่มีครั้งที่สอง ต่อให้จะยังมีความรู้สึก จะยังรัก เพราะอย่างที่บอกอะ ตอนที่มาเจอคุณอะ มันเหมือนอาจจะเป็น เป็นช่วงเวลาที่ ยังทำใจไม่ได้เต็มร้อย เพิ่งเลิก แผลยังสดๆอยู่ ความรู้สึกยังมีอยู่ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ คิดถึงไหมคิดถึง ยังตัดออกจากความรู้สึกยังตัดออกจากความคิดถึงไม่ได้ ยังติดอยู่ในใจ แต่ มันเจ็บปวดเกินไป คนเก่าของเขาเคยทำให้เขาเจ็บปวด เสียใจมากๆ อืม แล้วเขาก็เลือก เขาเลือกที่จะ ไม่กลับไปอีก เลือกที่จะจบ เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ อือฮึ อืม ก็ลักษณะของเขาก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคนที่ เขาดู ดูเป็นคนชัดเจน เป็นคน แมนแมนอะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแบบ แมนแมนไม่ใช่ผู้หญิงลักษณะแบบ เอ่อ อ่อนแอหรือว่าอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอก ถ้าเจ็บแล้วจบ ถ้าตัดแล้วตัดเลย เป็นคนเด็ดขาด ชัดเจน ใครที่ทำให้เขาเสียใจ ใครที่มาร้ายกับเขา เขาไม่เอาไว้ในชีวิต เขาตัดทิ้ง ต่อให้จะรักแค่ไหน แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่เหมือนใช้หัวใจนำทางซะทีเดียว อย่างที่บอกต่อให้รักมากแค่ไหน แต่ว่าเมื่อคิด คิดดีแล้ว ประมวลผลแล้ว คนคนนี้ทำร้ายเขามามากมายขนาดเนี้ย เขาก็เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ว่าพอแค่นี้ไม่ให้อยู่ในชีวิตเขาอีกต่อไป อืม ใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่า มากกว่าใช้ความรู้สึกอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเย็นชาไร้หัวใจไม่ใช้หัวใจนำทางอะไรอย่างนี้นะ คือ คือเขาก็ใช้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่ได้แบบคลั่งรักหรือว่าหลงแบบหน้ามืดตามัวอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้ขอคำใบ้เกี่ยวกับเขาคนนี้หน่อย Tree Karmic Relationship โอ้โห Native American ไม่ใช่คนเอเชียเหรอ เขาอาจจะเป็นชาวอเมริกันนะคะ Native เลยด้วย อเมริกันแท้ๆนะ อาจจะ แล้วก็ อาจจะเป็นพวกทหารตำรวจ พวกสายอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าข้าราชการก็ได้ รักสงบนะ รักต้นไม้ รักความสงบ ชอบปลูกต้นไม้ ชอบต้นไม้ใหญ่ๆ ชอบเข้าป่า ชอบ ชอบแบบไปกางเต็นท์ในป่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ดูเป็น เป็น activity ของแบบอเมริกันชนเหมือนกันเนาะ คือเหมือนแบบถ้าวันว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไปปิกนิก ตาม เขาเรียกปิกนิกไหม ไม่ ไม่ปิกนิกหรอก เหมือนแบบเข้าป่าค่ะ พร้อมเต็นท์ เอา เอาเต็นท์ไปกางในป่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนที่เห็นในหนังอะ พวกวัยรุ่นอเมริกันชอบทำอะไรเงี้ย ขับรถเข้าไปแล้วก็จะมีจุดไหนที่แบบกางเต็นท์ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาชอบแบบนั้นอะ ชอบแนว adventure ผจญภัยหน่อย แล้วก็ชอบความสงบใน ใน แบบธรรมชาติมากกว่าใน ในเมือง ในป่าเขา แล้วระหว่างคุณกับเขาก็เหมือนกับมีสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ว่า เขาอ่ะจะต้องผ่านวิบากกรรมในเรื่องของความรักมาก่อน เขาจะต้องเป็นคนที่ เป็นคนที่มีอดีต เคยเจ็บช้ำ เจ็บ เจ็บปวดมาก่อน ก็เนี่ย อย่างที่บอกแหละ ตามที่ไพ่บอกเลยอ่ะ ก็คือยัง ตอนที่มาเจอคุณอาจจะยังแผลสดอยู่ก็ได้ เพิ่งผ่านวิบากกรรมความรักมานะคะ แล้วก็มาเจอกับคุณอะไรแบบนี้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ไปต่อกับกองที่สาม เนี่ย ถ้าทำ pick a card อ่ะ มันจะแบบ มันต้องรีบๆอ่ะ แต่ถ้าทำ random เนี่ย มันจะ โอเค มันจะเจาะได้ลึก มันจะได้ละเอียดกว่านี้ ว่าหนูชอบทำแบบ random เอาแบบให้ ให้มันละเอียดไปเลย อ่ะ กองที่สามนะคะ แต่ว่าก็ ทำ pick a card ก็ได้ จะได้เลือกเลือกกัน หรือถ้าใครอยากฟังแบบ random ก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยว ถ้าอยากได้หัวข้อนี้แบบ random อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหัวข้อไหนที่แบบว่ารู้สึกว่า เป็น random ดีกว่า pick a card ก็ลอง ลองบอกมานะคะ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้า random มันก็จะแบบละเอียดหน่อย มันก็จะแบบยาวๆทีเดียว แต่ว่าถ้า pick a card มันก็ต้องแบ่งๆกันไป โอเค กองที่สาม มาดูกันว่าว่าที่แฟนของคุณเนี่ย ลักษณะเป็นยังไง The Sun Hierophant โหมีแต่ไพ่ใหญ่ๆฮะ สอง สองเหรียญ หนึ่งถ้วย Hermit Penta เอ่อ Four Pentacle ธาตุดินมาแรงมากเลยอ่ะ อืม Six of Wands ธาตุดินชัดมาก อืม แล้วก็ Six of Pentacle ธาตุดินนะคะ กันมังกรพฤษภ โดยเฉพาะ กันกับพฤษภ เน้นกันกับพฤษภ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู อืม ก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ โอเค เอ่ม คนนี้ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนหน่อย เลื่อนขึ้นไปหน่อย เป็นคนดี <laughs> เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนมีความรู้ ออกแนวนักวิชาการ อืม ออกแนวนักวิชาการ แล้วก็เป็นคนแก่เรียน เป็นคนที่ ความรู้เยอะอะ แล้วก็ สามารถที่จะ แบ่งปันคนอื่นได้ สามารถที่จะให้ความรู้กับคนอื่นได้ด้วย เป็นครูได้ไหมได้ เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็น คนที่ให้ความรู้คนอื่น หรือว่า ไม่ต้องเป็นครูเป็นอาจารย์ก็ได้ ก็คือเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปที่คนอื่นสามารถที่จะปรึกษาหารือเรื่องต่างๆได้ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ แล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นคนที่มีความรู้เยอะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณก็ต้องเป็นคนหน้าเด็ก อืม แล้วต่อให้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็เป็นคนฉลาด เป็นคนแก่เรียน เป็นคนที่ เป็นคนเรียนเก่ง เป็นคนเรียนเก่ง เขาดูดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดีเลยทีเดียว ดูสดใส ดูมี energy ดี พลังงานดี จิตใจดี อบอุ่นอ่อนโยน ไม่ฟุ่มเฟือย เป็นคนค่อนข้างมัธยัสถ์ออกแนวฤาษีเลยด้วยซ้ำ เหมือนแบบเป็นฤาษีอะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสายงานนั้นๆที่เขาทำอยู่ เป็นต่างชาติได้ไหมได้ด้วย เป็นต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ หน้าเด็ก ก็ได้ อ่ะ เขาดูเป็นคนใจเย็นอะ ใจเย็นใจดีมีเมตตา นิ่งๆไม่หวือหวาเท่าไหร่ <laughs> Karmic relationship Baby บอกแล้วว่าเขาเด็กกว่าคุณอะ ว้าว เอ้ย คุณกับเขาอะ เป็นคู่กันที่แบบ เป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะ แล้วเหมือนมีสัญญิงสัญญาผูกพันกัน เช่น ชาติก่อนคุณกับเขาอาจจะเคยแบบเป็นคู่รักกัน เป็นคนรักกัน แล้วก็สัญญากันว่า ถ้ามาเกิด ขอให้ได้เป็นคู่กันอีก อะไรแบบเนี้ย มันมีพันธสัญญาผูกพันกัน อืม แล้วก็ เอ่อ เขาอาจจะทำงานอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับกฎหมายได้ด้วยนะคะ กฎหมายหรือว่าในศาล ก็ได้ ผู้พิพากษา ทนายความ หรือว่าคณะลูกขุน หรือว่าเป็น อ่า ตำแหน่งอะไรก็ได้ที่อยู่ในศาลในอะไรเงี้ย หรือเป็นพวกที่ใช้กฎหมาย เช่น ตำรวจทหาร อืม บางคนมีลูกติด อ่ะ บางคนมีลูกติดด้วย แล้วก็ อย่างที่บอกก็คือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือไม่ก็เป็นคนหน้าเด็ก อืม <laughs> ประมาณนี้นะ โอเค จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับกองที่สาม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ